สวัสดีครับ ผมมาพบมาพ้อกับบ่าวหนึ่งอีเก่านะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ มาพี่น้องมื้อนี้บ่าวหนึ่งไปสั่งซื้อขากล้องมาใหม่นะครับ ของเพิ่งมาถึงครับผม จะเป็นยี่ห้อหยังดอกอ่านบ่ออก <laughs> นี่แหละพี่น้อง สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้บ่ได้มารีวิวให้เพิ่นนะครับ จังได๋ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหนึ่งด้วยครับเด้อแล้วก็ขอขอบคุณทุก Subscribe แล้วก็ทุกยอดวิวนะครับที่เบิ่งนะครับผมแล้วก็คนที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับมาพี่น้องมาบ่หลายห่างมาที่นี่ ครับขาตั้งกล้องบ่าวหนึ่งซื้อมาใหม่อันเก่าลืมไปบ้านนะครับผม ลืมไปบ้าน เลยซื้ออันใหม่มาจะมาบอกก่อนจะลงคลิปสองหนึ่งครับ นี่แนวหนีบโทรศัพท์ครับผมว่า น่าจะเป็นแนวหนีบโทรศัพท์ หนีบโทรศัพท์ไว้เวลาเราจะถ่ายนะ สปริงฟิตดีขนาดเลย 199ผมว่ามันพอซื้อพี่น้องผมก็เลยซื้อมา นี่ครับ ปรับได้ประมาณ 3-4 ระดับนี่พี่น้อง มีระดับน้ำหน่อยพร้อม แบบว่าเอาไปเบิ่งละมั้งผมว่าตรงบ่ตรงเนาะแม่นบ่ ฮะ ระดับน้ำ เขียวๆนี่ นี่ครับยืดนี่ก็ยืดได้ปึ๊บ นี่ก็ยาวเติบเลยนะพี่น้องผมว่า แล้วว่าขานี่ปรับได้สามระดับเลย ไปไต่ย่ำอยู่ตรงไฮ่ตรงนาน้ำห้วยน้ำหนองนะครับเนาะน้ำหิมทรงหิมสะผมว่าโอเคเลย <coughs> บ่ได้รีวิวให้เพิ่นนะครับแต่ว่าเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆซื้อกล่องมาใหม่ซื้อขากล่องมาใหม่ ก็เลยเอามาอ้างซื่อๆ <laughs> แต่ผมใครสนใจก็สั่งได้ในเพจนะครับผมสั่งอยู่ในเพจ นี่ครับพี่น้อง ยาวเติบประมาณเมตรกว่าๆแล้วครับผมว่า กลางๆเลยบัดนี้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยโอเคขนาดเลย เดี๋ยวผมสิตั้งให้เบิ่งนะครับ นี่แหละครับผมพี่น้องตั้งขึ้นก็สิประมาณนี้ครับ โอ้จำเลยว่ะ จำเลย นี่แหละครับ ตัวนี้นะครับแนวยึดโทรศัพท์ ก็น่าสิคันใส่นี่นะครับ ผมว่าหมุนลงไป ก็สิประมาณนี้ นี่นะครับพี่น้องผมคันเสร็จแล้วล่ะเอาโทรศัพท์ใส่ลองเบิ่ง ประมาณนี้แล้ววะ